สวัสดีครับ พบกับน้องเจเจอีกครั้งนะครับ รอบนี้น้องเจเจ จะมาทำเมนู ที่มีชื่อว่า ข้าวผัดครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนพร้อมแล้ว ก็ไปดูกันเลย เตรียมวัตถุดิบวันนี้ 1แครอทซอย 2ผักคะน้าหั่น 3หอมหัวใหญ่หั่น 4ไข่ไก่ 5ข้าวสวย 6ซอสหอย 7น้ำปลา 8น้ำตาล อย่าลืมใส่หมูด้วยนะครับ เมนูนี้ผมจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ เมื่อเตรียมเสร็จแล้ว ตั้งกระทะและใส่น้ำมัน รอจนร้อน ใส่แครอทและหอมหัวใหญ่ลงไป จากนั้นตอกไข่ลงไป รอจนไข่สุก ใส่คะน้าลงไป จากนั้นก็ใส่ซอสหอย ตามด้วยซอสปรุงรสและน้ำปลา คนให้เข้ากัน และเทข้าวสวยลงไป จากนั้น เพิ่มความอร่อยใส่ซอสปรุงรส คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วตักใส่จานได้เลยครับ อร่อยสุดยอดเลยครับ กับข้าวฝีมือน้องเจเจ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด LIKE กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง วันนี้น้องเจเจจะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย